สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ก่อนที่จะพาไปหาอยู่หากิน มีแนวอยากแนวกินมา แนะนำพี่น้องอีกแล้วนี่
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้งนี่ ปลาหมึกแห้ง
เพจ ป้าวิไลปลาหมึกแห้งบ้านเพระยอง
อืม
ส่งปลาหมึกมาให้อีกแล้ว
นี่เลย
อันนี้ดิ
มีทั้งปลาหมึกไข่
ปลาหมึกทรงเครื่อง
อันนี้ปลาหมึกทรงเครื่องเนาะ
มีอย่างอีก
เด็กน้อยมักขนาดอันดามักมัก ปลาแห้งเอ
ปลาคิโกะอัน้นี้ฮะ
ย เอาไว้ ปิ้งตำป่นเนาะ
โอ้ยมีแต่ถุงใหญ่ๆแม่ส่งมาให้กินอีกแล้วหลายรอบเลยได้เนาะ
มีถุงใหญ่ๆ นั่นถุง ถุงละโลแม่นครับแม่ บางทีสติ๊กจะเรียกว่าแม่นีเนาะ
แม่นี
แม่นีนี่
ส่งมาให้หลายรอบเลย
แต่ชื่อเพจของแม่คือป้าวิไล
ปลาหมึกแห้ง
เดี๋ยวบอกเคนจะทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ด้วยเนาะเอ้ย
จ้า
ทิ้งไอ้ หน้าเพจ
เผื่อพี่น้องสนใจอยากสั่งไปเข้าไปสั่งของแห้งของทะเลแห้งแห้งมากินเนาะ
เพื่อนน้องสนใจ ครับผม แน่น เพราะว่ามีตั้งหลายอย่างมี มีหลายอย่างให้เลือกเลยแหละเนาะสาวติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะปลาหมึกก็มีหลายชนิด
ปลาปลาเค็มก็มีปลาเค็มก็มีเราก็เคยได้ปลาเค็มนำ
อุ้ยหลายรอบแล้วแม่นีส่งมาให้นับบ่ถ้วนตั้งแต่ทำช่องมาส่งมาให้กินตลอดเลย
เค็มนำ ครับผม เดี๋ยวเคนจะขึ้นเพจไว้ตรงนี้พี่น้อง ขึ้นเพจเผื่อพี่น้องสนใจเนาะมันจะมีทั้งเบอร์ติดโทรเบอร์โทรติดต่อให้เรียบร้อยครับนี่แบบนี้เลย
นี่ก็รอบที่เท่าไหร่บ่รู้ที่แม่ส่งให้กิน ก็ต้องขอบคุณแม่นีหลายหลายเด้อจ้ะ
ครับขอบคุณมากๆครับนี่สำหรับของฝาก
บอกเคสาวติ๊กกะ ได้กินแล้วกะถือโอกาสรีวิวให้แม่เลยเนาะเผื่อพี่น้อง
<laughs> ครับผม
แฟนเพจและก็แฟน YouTube ของบอกเคนสาวติ๊ก
อยากเนาะ
เอฟ ซี บอกเคนสาวติ๊กอยากกิน
ครับเห็นแล้วอยากกินนำแพ็ค
นำ จ้ะ อยากเข้าไปสั่งแต่ว่าอยากให้ไปอุดหนุนแม่นำเลยเนาะ
ครับอุดหนุนแม่แม่ดา
พี่น้อง เอฟซี เข้าไปอุดหนุนในเด้อจ้า
ครับผม
เพราะว่าของกินในเพจแม่ค่ะอุ้ยหลากหลาย
มีหลายมีหลายมีทั้งปลาหมึกแห้งอุ้ยหลายหลากหลายเลยครับปลาเค็มก็มีปลาเค็มก็มีหลายอย่างหลาย
หลากหลายเลยจ้ะ แม่ ส่วนราคาก็ไปสอบถามเอาเนาะจ้ะ
ครับผมเข้าไปสอบถามได้เลย
ก่อนที่เราจะไป
ในเพจ
ก่อนที่เราจะไปอยู่หาอยู่หากินนี่กับอีกหนึ่งเรื่องที่พี่น้องถามมา
พี่น้องขอมาหลายหลายครับจากคลิปมาเช้านี้เนาะ
คือคลิปมือ แม่น
คลิปมาเช้าที่บักเคนออกไปหาอยู่หากินแต่เช้าแล้วก็ไปเจอ
งูเขียว
งูเขียวงู
หางไหม้พี่น้องบอกว่า
หางไหม้ หางเหี้ยม
หางแหมพี่น้องบอกว่ามันอันตรายบอกเคนอย่าไปใกล้ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะที่เข้ามามาเตือนเนาะ
นี่ <laughs> ครับผม แนะนำเนาะมาแนะนำเพราะว่า
อยู่ไกลจ้ะบอกเคนซูมเอา
ครับผมเพราะว่า ทางที่บักเคนอยู่มันก็มีหลากหลายชนิดเนาะ
แม่นงูมีหลายจ้ะแต่บ่คาดคิดว่ามันสิมาดักทางรถ
<laughs> มีหลากหลายชนิด แม่นบ่ได้แทกบ่ได้แทกก็บ่ได้เจอ
ของเรา แม่นตัวใหญ่ด้วย
เจอแต่เช้าแบบนี้
งูเขียวปกติเราเจอตัวเท่านิ้วก้อยนี่แต่อันนี้อุ้ยช่องแขนนี่เนาะบอกเคนเนาะ
<laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่อีหลี
ทำตามพาเลยแหละ
พี่น้องหลายคนก็ว่าบ่เคยเห็นงูเขียวตัวใหญ่ขนาดนี้
แม่น
แต่ว่าหักหนึ่งในนั้นก็คือมันอันตรายมันเป็นงูเขียวหางไหม้
ครับผม
แต่อีกหนึ่งอย่างที่พี่น้องทักมาก็คือเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเพราะว่าบอก
โอ้ยสาธุ <laughs>
สาธุเพราะว่าบอกเคนสติ๊กเพิ่งออกรถใหม่มาเพิ่นละมาดักทางแบบนี้พี่น้องก็เลยว่าขอเลขทะเบียนแน่
<laughs> เลข
เลขหยัง
เลขทะเบียนเลขป้ายแดงนั่นเลขทะเบียนเบาเคนยังบ่ทันได้เด้อครับเพราะว่าช่วงที่เบาเคนออก มาฮะเพิ่นว่าป้ายป้ายแดงเบิดรอป้ายขาวเท่าเดียวเลยครับ
ป้ายแดงเบิด ในร้านค่ะ แม่นอีกสองเดือนได้ป้ายขาวเธอเดียวจ้ะ
ครับผมรอป้ายขาวเท่าเดียวแล้วก็จะมีแต่นี่ เลขกุญแจ
เลขกุญแจ
น้องเห็นไหม
เห็นบ่เห็นบ่ ติ๊กซูมเลยได้บอกเคน
เห็นไหม เห็นไหมสติ๊ก
บ่เห็น
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำให้
เบอร์ชัด นะ
อืม
ขอกันขอแน่ขอเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งนำแน่อย่า อย่าอย่าเบอร์หลายโอ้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 ลุ้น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 คือเลขอะไรเอาลุ้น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 
อ๋อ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม เห็นหรือยัง
ซูมบ่บอกเคน ซูมให้พี่น้องเบิ่งบ่
นี่ไง ติ๊งติ๊งติ๊ง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองมือก่อน
นี่ไง มาแล้ว
ได้แล้วบ่ นี่ เบิ่งเอาเด้อ แต่ละคนอาจจะเห็นบ่คือกันสติ๊กสิบ่เว้าเด้อจ้ะมันสิเคลื่อนพะนะ
<laughs>
เห็นแล้วเนาะนี่จ้ะ
เออ นี่ครับ นี่แหละ
นี่ เบอร์เลย
เลยเลย
เบอร์เลยอ่ะอ่ะโฟกัสใหม่โฟกัสมา
<laughs> พี่น้องขอมาเนาะก็นี่แหละขอให้มันหมานครับ
เห็นตาม ความเชื่อไผมันเนาะพี่น้องก็ว่าทักว่าให้โชคจ้ะเพราะว่าส่วนมากเขาก็
ครับผม ครับความเชื่อมัน
ซื้อรถซื้อเรือมาใหม่เขาก็อยากเสี่ยงโชคเนาะ
ครับผม
ก็ก็อาจจะโบเน่ได้ล่ะ
ในพี่น้องพี่น้องเขามาโอเคจัดให้เลยนี่
แล้วก็ พี่น้องขออีกทีก็คือเลขเขาเอื้นอย่างนะ คิว อาร์ code ที่ติดอยู่ท้ายรถ
เลขบาร์โค้ดบะ
บาร์โค้ดบอกเออสติ๊กก็เอิ้นบ่ถึก
เลขบาร์โค้ด
มาสติ๊กที่ถ่ายให้เบิ่ง พี่น้องขอมาเนาะสำหรับความเชื่อของหลายๆคนเนาะจากผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะ นี่เอาโฟกัสโฟกัสอ่านี่ก็บ่อยากโฟกัสอีกบ่เคนเลย โอ โอเคนี่จ้ะ เลข นี่แหละอ่ะเอานำไปเสี่ยงโชคกันเด้อจ้าเดี๋ยวเห็นกันเลยตามที่พี่น้องขอมาเนาะ
มันหมาน
มันหมาน
พี่น้องมันหมาน
มันหมานสุขุสุคน
เสียงโชคก็ขอให้มันหมานมันหมานคือเบาเคนไปหาอยู่หากินที่พี่น้องอวยพรให้เบาเคนมันหมานไปทางไหนขอให้มันหมานครับนี่
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคือมือเนี่ยเฮาฮะ
<laughs>
กลับกลับจากกลับจากหาเฮ็ดก็ได้ของฝากจาก
ได้ของฝากเลย
เอฟซี นี่ดิหมานซำใดละเบาเคน
นี่ครับผม หมานหมาน
จ้า
แล้วก็ขอบคุณแม่อีกครั้งครับสำหรับ ของฝากที่มีมาให้
เสมอมา
เบาเคนสาวติ๊กเสมอมาครับขอบคุณมากๆเลยครับหลายเที่ยวเลยบัดนี้เขาก็จะออกไปหาอยู่หากินครับ
หลายเทื่อเลย จ้า
หาสิพากันไปเบิ่งหน่อไม้นะสาวติ๊กเนาะ
สติ๊กว่าไปเบิ่งหน่อไม้มามกจ้ะมาห่อมกยามแลงนี่เลยจ้ะ
ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันที่มีเฮาหาหรือเปล่าครับไปลุ้นกันเลย
ไปจ้า มาถึงชุมไผ่แล้วจ้า มาถึงกับบอกเคนเจอหน่อนางดินเลย
เห็นหน่อนางดิเชื่อเลย
บอกเคนว่า ทั้งสุ่มมีหน่อเดียว
สูงมีหน่อเดียว
<laughs>
มีหน่อเดียว
นี่หน่อเดียวอีหลี
ได้อยู่
พอไปหาสุไม้ สุมละหน่อก็เอาโอ้เหลืองสวยงามมาก
เนื้อขาวๆหาต่อ
แต่แซ่บเนาะ ได้จักสองหน่อก็พอนะเอ็ด มกหน่อไม้นี่เอ็ดบ่หลายดอกจ้ะเอ็ดจัก สองมกแบบนะ
เพราะว่าเพื่อเขาใส่เครื่องเนาะ
แม่นใส่เห็ดใส่หยังนำ ใส่เครื่องหลายๆคุณเด้มีบ่โอเค เลาะเบิ่งดู ห่างคลองน้ำจ้ะแต่ว่า ความชื้นช่วยได้กับบ่มากถ้าบ่ถึงฤดูอีหลีมันก็บ่ออกได้นะบ่เคนเนาะ
แม่ฝนเพิ่งตก
ไผ่บางชนิดค่ะบ่ถึงฤดูมันก็ออกจ้ะแต่ไผ่ไผ่ชนิดนี้ไผ่เกียบ หรือไผ่คายดำเนี่ยมันต้อง ฝนชุกอีหลีหรือเดือนหกผุนละจ้ะพฤษภาผมมันจึงเริ่มออกหลายๆจ้ะอ่ะเราหาอีกจ้ะอีกกันต่อจ้า มาอีกสุมแล้วจ้า โอเคเจอหน่อสูงสูงเพิ่นวะ โอ้ บ่เจอหน่อนางดินเจอหน่อสูงเลย
แต่นี้เราก็จะเอาไว้เฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะ หน่อไม้ส้ม
เอาเลย จ้า สูงแล้วเป็นหน่อไม้สมเลยเพราะว่าทางนี้เขานานๆมา บ่ได้มาจากเทื่อสูงเบิด ออกทางไหนบอกเคน
เดี๋ยวเคสเอาทางพี่
โอเคเดี๋ยวสติ๊กจะออกไปหาทางพุ่น เดี๋ยวเราจะอ้อมไปทางพุ่นแล้วจ้ะ สุมหน่อไม้จ้ะ บฮุก เอ้ามีจังหน่อ
สองหน่อ
เอ้าสติ๊กก็มีหน่อเดียวสิไปปะเลย เห็นยังปาดโคั่วๆอยู่ พอดีเป็นหน่อไม้ส้ม
สีทำไมส้ม
นี่ได้สองหน่อเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพุ่นแล้วจ้ะ
ที่จะหาไปทางพี่
ไปพาพี่น้องมุดมุดลอดลอดทางพี่ก่อน อึ๊บ โอ้โอ้โอ้ ต้องก้มต้องลอดมาจ้ะนี่ติ๊กจะให้เบิ่งทางมาเด้อผม ติ๊กก้มมาผมพี่น้อง <laughs> หาช่องที่มันหล่มตัวเอง เลาะมาเลย ที่มันซุ่มๆนี่ค่ะเมื่อวานนี่ฝนตกฮะ ไปทางไหนเนาะบัดนี้ งานเข้า ตรงทางนี้พี่น้องจ้ะ นี่แหละมุดไปลงนี่แหละ ไปเดี๋ยวไปเจอบอกเคนข้างบนจ้ะ ใช้เวลารอดไปคือสี่หลายนาทีเติบ มุดทะลุมาฝั่งพี่เจอหนึ่งหน่อ โอ้ยหน่อไม้อยู่ทางนี้สูงบนเลย
สูงมันเหรอ
เขาไม่ได้มาเนาะ
แม่น
ตอนที่เป็นหน่อนางดินค่ะ นี่บอกบอกเคน
เราก็ต้องมาเบิ่งมันสูงมันเลย
อือฮึ ยังบินบอก ตกใจไปต่อไปเตน บ่มีหน่อนางดินบ่อีกฟากนึง จิ้มมึงดู หน่อสูงก็เอาไปมุกได้ บ่มีเพิ่ม มันออกพร้อมกันเป็นชุดๆเนาะ
แม่นจ้ะ
มันสูงส่ำกันเสมอกันหมดเลยชุดนี้
ชุดนี้
ไปมุดไป ได้สามหน่อ พอเอ็ดมุก เหลือกะ เหลือเหลือมุกกะ
อืมกำลังเป็นตะโปอันนี้
เป็ดน้ำไม้ดอง
เดี๋ยว
เป็นตะเต่า
ชุดใหม่ที่นี่
ฮะ
ชุดใหม่กำลังจะออกอีก
ใช่เลย
นี่
โอ้พี่น้องขออภัยลายตา
โอเค
อ่านี่ดิสองเลยฝั่งนี้พร้อม นี่จ้ะ
เก็บไว้
แต่ติ๊กคานอยู่ด้วยตอนนี้ ลายหูลายตาก็ขออภัยด้วยจ้ะ
ค่อยมาเด้อ
ดีแต่มันบ่มีหนาม ไผ่อันนี้ค่ะ ถ้าจะมีก็หนามนี่แหละ หนามข่อยนี่แหละ จักหน่อแล้วบอกเคน
สาม สามหน่อที่เดียว เก็บหน่อไม้ดองไว้เรื่อยๆ ก็มีพี่น้องหลายคนเริ่มสั่งเข้ามาแล้ว <laughs> ชุบ
ออกได้แม่นบ่
ได้อยู่จ้ะ
อ่ะรอดซะเลยอ่ะพี่น้องมุด
มีทางออกอยู่โอ้มีหน่อนึงอีกนี่
อ่าอยู่หันมีอีก จัก สีซ่าหามือมาเบิ่งใหม่
นี่
ที่เป็นชุดที่เป็นตะโปให้ยันหลายอยู่ ตะโปหรือตะเต่า มาจะติกเอิญตะโป ตอนพี่น้องเพื่อตะเต่าตะปู
อยู่ที่
ถึงหยัง หนามแทงดากบ่ หนามทิ่มตูดบ่ สิไดยังบ่เห็นหน่อเลย
พูดหน่อยพี่
ตาดีเนาะ เอาออกมา
ต้องไปเข้าทางคุณไปทางพี่
เอา เดี๋ยวกินรอบกลับไปช่องค่ะ
แต่ติ๊กจะไปทางพี่ได้ มีสัตว์ประหลาดได้เข้าไปได้
เอาบอก บอกเข้าเลยสิเลย
ไปทางพี่
สัตว์ประหลาดคืออะไร บอกไปเป็นตะย่านใช่ไหม บ้งบอก ติกย่านบ้งย่านนอน
นี่ไง
เฮ้ยหนาวข่อย เหยียบเอาทะลุได้ไงน้องจ๊ะ
ยางหัวได้เนาะ
ไว้ แฟบเลยแล้ว น้ำค่อย ยางหัวเลยแล้วอ้วนๆนี่จ่อยเลยแล้วโอ้นี่เนาะอยู่นี่ โอ้ยุงกำลังเริ่มออกเลย หาโมงกว่าแล้วบ่นี่
ได้เลย
เผื่อเลาะหาเผื่อเจอจากพี่น้อง สุมที่เราเคยไปหาไปเลย มันบ่มีเลยเราเอาเลยนะบอกเคเนาะ
แม่นต้องรอ โอ้ย
ก็มาอีกทางนึงจ้ะ ดิ
มีอีกไหม อืมพอดีกินนอน
หน่อนี่แหละเอาไปตื่มหน่อนางดินไปมุก เดี๋ยวเดี๋ยวฉันติ๊กก้มก่อน ว่าพี่น้องเดี๋ยวเขาเจอกันด้วยจ้ะย่ำพี่น้องลายตา
นี่ได้แล้วหน่อไม้ของเรา สี่หน่อเดี๋ยวให้สาวติ๊กปอก ติ๊กอยากหู้สัตว์ประหลาดคืออย่าง ให้มาเคพามาเบิ่ง
เฮ้ยบ่เบิ่งน้ำดอกพาพี่น้องไปเบิ่งโลก
ให้สิดาเร็ว สัตว์ประหลาดของเรา
ไปละบ่
เมื่อกี้มันเกาะอยู่นี่เลย
ไปแล้ว
นี่ไง อยู่นี่ไงโอ้ยพี่น้องเห็นแล้วแหละ นี่ไง สัตว์ประหลาด
อีหยัง
ขี้เข็บ
โอ้ย
หรือตะขาบตัวบ้าไง
บ่
ทางไผ่ทางมันเด้อ หาอยู่หากินไผ่มัน
ก็เจอแต่สัตว์ประหลาดที่ไปทางไหน
เจอแต่สัตว์ประหลาดช่วงไหน
อ่ะช่วยกันถือออกไปหารถผู
มันเฮ็ดลิ้นจือบ่ซะ <laughs> เต็มคอนเลย
เฮ็ดเบื่อฮะ
จักแหละพี่น้องก็ว่าเฮ็ดซีนก็ไปจักดอกนี้ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนเฮ็ดซีนเบาเคนอะไรเนาะ เฮ็ดเหรอ เฮ็ดลิ้นจือแดงบ่ เต็มเลย เต็มไปหมดเลยไป ไปปอกหน่อไม้กันครับ เตรียมไว้เรียบร้อยใบตองก็ไปตัดมาแล้วครับนี่ อืมหน่อไม้
ปอกเมื่อจากไผ่นี่มันคายดำ มันแข็ง อันเดี๋ยวไปห่อมกกับหน่อนางดินเนาะบอกกินเนาะ
แม่น
พอดีเลยสองหน่อ พาดบอกกินตัดแข็งขนาด
นี่เป็นคมแล้ว เขี่ยวเข้าไปก็เข้าเฉย
พี่น้องเสียดายน้ำปลายใส่ที่สิตัดสั้นๆก็ไปนี่ หนึ่งหน่อ
นี่แบบนี้เราจะไป ทำหน่อไม้ดองไว้ หน่อสูงสูง บ่ผิดหวังพี่น้อง เข้ามาก็ได้ของอยากของกินโลด
สับเป็นหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองเขาต้องใช้รุ่นนี้เด้อครับมันถึงจะบ่เปื่อยเนาะสาวติ๊กเนาะ
แมน
ถ้าใช้หน่อต่ำๆเตี้ยๆเพิ่นสิเปื่อย บรรยากาศยามเย็น วันนี้สงสัยไม่มีฝนตกลงมาแล้ว อากาศร้อนอบอ้าวเหมือนเดิม
ร้อนมาก
ร้อนมาก
หน่อสูงต้องยืน
เสียงอย่างห้องสติ๊ก
หืม
เสียงอย่างห้องออดออดนะ
อีกระตุ แม่นบ่
น่าสิแม่น เพิ่นฮ้อนเด้เนาะเพิ่นละฮ้อง
กบเฮาในห้องน้องสัวๆ
บ่ผิดหวังได้แนวยาในกินแล้ว ทีนี้เราก็สิ พากันเมื่อเฮ็ดยาเฮ็ดกินยามแลงครับ แต่
มือมกหน่อไม้จ้ะ
แม่มกหน่อไม้อาจจะไปได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้เผื่อได้มกเผื่อได้หยังมืด เผื่อสิได้กินครับ
สองทุ่มพุ่นแหละเพื่อได้กิน
ใช้เวลาสักพักจะได้ มันสิใช้เวลานานเนาะ
จ้า เพราะว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง ตอน แล้วเลยเผื่อผู้แหละพี่น้องจ้าทุ่มกว่าผู้แหละเผื่อแล้วฮะเผื่อต้มเผื่ออย่างเนาะ
ครับผม
เอาเป็นว่าสติ๊กขอลาสำนี้เลยแล้วกันเด้อจ้า
ครับผมโอกาสหน้าก่อนนะครับเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า